ิดที่สามทุบังชีวิตตางชีวิตของไม่ยั่งยืนทุบางบรณังความตายเป็นของยั่งยื่าอวสังมายาบริสพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะมาริโยสานางเมชีวต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดราบชีวิตัางเมญีต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยมบรณะงเมญีตัางความตายของเราเป็นของเกี้ยวมตะควรที่จะสังเวชอายังไกโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาณโนคันปาสจักวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอิทิ อาทิเสสติจากนอนทับปัตตวินซึ่งแผ่นดินกริงข้ารังอีวะปะดุด,ดังว่าท่อนไม้และท่านฟืนนิ่ตานหาประโยชน์มินานจาวะตะัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนออุปทาวะ,ยะทยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแนละ้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวานิโรจนติขันเกิดขึ้นแนละ้วยำดับไเปเตส,ส,สังมุกสมุสโขความขับไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตาวรันติจาร สงสารมิสรีที่ตายแล้วแหละกําลังจะตายแต่ทีว่าหัางมริยสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันถ้าทีเมีเอตสังสยความสองส่วนเดียว,วมตายนี้จะ วสุตไม่ตายอย่างกิจจิอย่างกิจจิกุศลังกามังสเพหิพระเทหิผาตังบนยางโนอนโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวะอสวิงธาเนธิคตาธิคายุสตาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสเพยาธิกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสเพยาธิกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสเพปิสาสเพยาขาสเพปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสเพอาจาริยุปัชยายาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุ สเพบานคาตาสุิตาวันตุทุกขาปรมดชนตุสัพเพเทวาสุิตาหันตุทุกขาปรมดชนตุสัพเสพ,ส,พสามิตังสัพเพสามารถตินางสามิตัน,นตุโววัดสดกุชาหลวงปู่ทวดนโมปุริสตโูคันติมายะติปคกวานนโมปุริสตโูคันติมายะอิติปคกวานนโมปุริสตโูคันติมายะอิติปคกวา ปทิธานะคาถาพญเทวตาสันติมหาลาวสินีทุเบกเริปติกเรตัหิงตัหิงตาธรรมะธานีนะพระวันตุผูชิตตาสติมคารุนเตถาวิหารามัทเรเถราจามาจานามกาจะพิคโวสารามิกาเทนะปฏิอุบาสกาธามาจเทสานิขามาจไอสราสะปานาภูตาสุตตาพระวันตุเตสลาพุชายเยปิจานถาสัมพาวสังเสทิฐชาตาอัตาบุปปาติกา ธัญญาทิการธรรมะวรางปจิตเตสเปปิสุกัสสคารันโทสังขายัจตุจีรังสตังธโมสธรรมาทราชุบุคาสังโฆหัตุสมาโควาอัธยาจาริยาจารามิรักขตุสัพธโมสเปปิธรรมจาริโนกุจิงสัปมาุเนยามะธรรมะอริยปเวทิเตปสันนารตุสเปปิวนิโนพุตาสเนสัพธรมาทารังพระเพศตก วุติภาวญาสทานังสมามิทังในตุลเมานิมตาปิตา,าจัตราชาในจังละขันติกตะกังนาเอวามะธรรมเณราชานุประชัง ตาอุโยชนะคาตาทุกขะปตาจเนทุกขาพยาปตาจเนพยาโสกปปตาเจเนโสกะโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอาเมหิสัมปทังมุญญาสัมปทังสัพเพเทวานโมทันตุสภะสัมปติสิทธิยาท่านนั้นทันตุสธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาเพราตาโหตุสัพขันตุเทวตาคาตาสุมังคลาคาตาโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสภะเทวตาสภะพุทธานุภาเวนัสติโหตุทิรังตระังวัตุสัพังสุมังค เวนะสติหุนตูนรันตรังหุ่นตูสปังสมังคลังและคันตุสภะเทวตาสภาสังพาเนภาเวนะสติหุนตูทิรันตรังสภพพุทธาภรัพตาปเจกนันจะยังพลังอหลานตาจะเตชินะลาขังมันธมิสปสุสภีพุทธาภรัพตาปเจกนันจะยังพลังอหลานตาจะเตชินะลาขังมัน ส,สัพพโสสัพเพพุทธาปัตตาปจกนันจะยังพรังอรันตานจเชนะและขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรตตาปจกานันจยังพลังอรันตานจเตชนาะขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาปัตตาปจกานันจะยังพรังอรันตานจเตชนะขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปัตตาปจกานันจยังพลังอรันตานจเตชนะขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาปรตตาปจกานันจยังพังอรหันตานจเตชนา สเพ,พุท้าพระประติาปเจกนันตะยังพระนางอาณาตานาจเตเชนินาราขังพันธวิสภะโสสเพภุฎาพระปติาปเจกนันจะยังพระนางอาณาตานาจเตเชนาราขังพันธวิสภะโส เด้วยมโนวัฒนแห่งบ kind of ุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพิทักษ์มณีนี้ข้าพเจ้าน้ำเกล้าที่ถวายเป็นพระราชาบุญกุศลด่สมเด็จพระนางเจ้าเศรษกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระเสด็จสู่สวรรคาลัยวันนี้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสภาวะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่าปลอดภัยจากทุกส่งโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสภาวะอีพอันชอบทำกามาไม่มีอุดจยากยากจนคอยได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสมาธิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่ง ราสม,สมาสมุทตจารมโน,นอยู่ความมีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวลางหลายผู้ได้ในโมทนาาสาธุการในผลกุศลนี้เพืประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลระสู่วัตถุมงคลพระปิตายยอเสรษติทั้งฝ่ายถทายและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามจึงอมฤตได้จัสร้างขึ้นให้เพียงน้อมพุทธานาภาพเทวารภาพและวดิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชาธประการเท